สวัสดีทุกคนผมอัล ฟาดีครับ ผมอยากจะต้อนรับทุกคนมาชมชุดวิดีโอใหม่ล่าสุด ชื่อว่าตอบคำถามง่ายๆ เหตุผลที่เราเรียกชื่อนี้ก็เพราะว่า ถ้าคุณไปดูโปรไฟล์ส่วนตัวของผมบน Facebook จะหาได้ที่ alfadi.sira
alfadi.cira, that's ALFADI dot C as in Charlie, IRA.
ผมมักจะโพสต์บ่อยๆ คือที่ผมเรียกว่าคำถามง่ายๆ คำถามง่ายๆ ผมจะอ่านให้ฟังตอนนี้ คำถามคือ ถ้ามูฮัมหมัดเป็นศาสดาเหมือนโมเสส เหตุผลที่ผมถามข้อนี้คือ มีการอ้างว่ามูฮัมหมัดเป็นผู้เผยพระวจนะที่กล่าวถึงในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อ 18 ที่พระเจ้าตรัสโดยตรงผ่านโมเสส เพื่อบอกชาวอิสราเอลว่า เราจะให้มีผู้เผยพระวจนะอย่างเจ้าเกิดขึ้นในหมู่พวกพี่น้องของเขา โมเสสก็พูดอย่างนั้น ข้ออ้างก็คือ ผู้เผยพระวจนะคนนี้คือมูฮัมหมัด พี่น้องมุสลิมจะบอกเราเช่นนี้เสมอ ดังนั้นผมจึงถามคำถามง่ายๆ ผมจะรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องมุสลิมนะครับ ที่เขาบอกว่ามูฮัมหมัดเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนโมเสส คำถามของผมคือ ถ้าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนโมเสสจริงๆ แล้วเพราะเหตุใดเขา หมายถึงมูฮัมหมัดนะครับ ไม่ปฏิบัติตามบัญญัติของโมเสส ในกรณีนี้ผมใช้กฎแห่งวันสะบาโต ทำไมเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิมล้วนประณามชาวอิสราเอล ประชากรของพระเจ้าที่ละเมิดพระบัญญัติ และกฎวันสะบาโตเป็นหนึ่งในบัญญัติเหล่านั้น กฎวันสะบาโตเป็นหนึ่งในพระบัญญัติ ผมจะพาคุณไปที่เว็บไซต์ ซึ่งมีพระคัมภีร์อยู่ในนั้น เช่นเว็บไซต์ชื่อ bible.com โอเคครับ และถ้าคุณไปที่ bible.com และเข้าไปที่นั่น เพียงแค่ค้นหาหนังสืออพยพเป็นต้น ผมจะพาคุณไปที่อพยพบทที่ 20 โอเคครับ อพยพบทที่ 20 ซึ่งมีเรื่องการรับบัญญัติ 10 ประการ และในอพยพบทที่ 20 พระบัญญัติข้อแรกคือ เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์คือจากแดนทาส สักวันในอนาคตผมจะพูดถึงพระบัญญัติทั้งหมดนี้ บัญญัติ 10 ประการนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่ามูฮัมหมัดละเมิดบัญญัติทุกข้อ เพราะมูฮัมหมัดไม่ได้สั่งสอนถึงพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงนำชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระเจ้าของโมเสส ซึ่งอัลกุรอานก็ยอมรับเรื่องราวของการอพยพ ยอมรับว่าโมเสสเป็นผู้ปลดปล่อยชาวอิสราเอล ดังนั้นอัลกุรอานอย่างน้อยจากมุมมองทางประวัติศาสตร์ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เป็นประวัติศาสตร์จริง ไม่ว่าจะเล่าถึงรายละเอียดถูกต้องหรือไม่ก็ตาม ไม่เกี่ยวนะครับ แนวคิดก็คืออัลกุรอานไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมรับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เช่นนี้ เมื่อเอามาบันทึกแล้ว เรื่องนี้จะเอามาใช้ต่อต้านอัลกุรอาน ต่อว่าผู้เขียนอัลกุรอานและผู้ส่งสารอัลกุรอานที่พวกเขาละเมิดต่อรายละเอียดของพระบัญญัติ เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงนำชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์โดยใช้โมเสส คือผู้ที่อยู่ตรงนี้ในอพยพบทที่ 19 และอพยพบทที่ 20 ให้บัญญัติ 10 ประการแก่ประชากรของพระองค์ พระบัญญัติข้อที่ 2 พูดถึง ห้ามทำรูปเคารพสำหรับตน เป็นรูปสิ่งใด ซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบนหรือบนแผ่นดินเบื้องล่างหรือในน้ำใต้แผ่นดิน ห้ามกราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้น น่าสนใจใช่ไหมครับ เพราะศาสนาอิสลามใช้กาบะหรือศาลเจ้า และอ้างว่าศาลเจ้าแห่งนี้ที่อยู่ในมักกะในปัจจุบันเป็นของจำลองจริงๆของกะบะอีกอันที่อยู่ในสวรรค์ เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งนี้อย่างชัดเจน แล้วก็จะมาถึงพระบัญญัติข้อที่ 3 ห้ามใช้พระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไปในทางที่ผิด เมื่ออยู่ในศาสนาอิสลามผมเคยใช้พระนามของพระเจ้าไปในทางที่ผิดตลอดเวลา บางทีก็สาบานโดยพระนามพระเจ้า และใช้เรียกเรื่อยเปื่อย และพยายามเรียกใช้พระนามด้วยวิธีต่างๆมากมาย และไม่ได้หมายความว่าผมจะให้เกียรติพระนามนั้นด้วยซ้ำ พี่น้องมุสลิมที่รักครับคุณก็รู้ใช่ไหมว่า ผมกำลังพูดถึงอะไร เราทุกคนทำสิ่งนี้ในโลกอิสลามใช้อุทธรพระนามของอัลเลาะห์ แต่บัญญัติที่ 4 คือข้อที่ผมจะเน้นตอนนี้ ซึ่งบัญญัติที่ 4 บอกว่า จงระลึกถึงวันสะบาโต ถือเป็นวันบริสุทธิ์ บัญญัตินี้มีเพราะในเรื่องราวการทรงสร้างในปฐมกาลบทที่ 1 พระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงสร้างจักรวาลและทุกสิ่งในนั้นภายใน 6 วัน วันที่ 7 วันที่ 7 เป็นวันสะบาโตของพระเจ้า พระองค์ทรงหยุดพักจากพระราชกิจของพระองค์ในวันที่ 7 อันที่จริงเป็นพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ ในอพยพบทที่ 31 กล่าวไว้ว่าเป็นหมายสำคัญ เช่นถ้าเราอ่านอพยพบทที่ 31 ข้อ 12 ถึง 17 เริ่มต้นเช่นนี้ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสว่า เจ้าจงสั่งชนชาติอิสราเอลว่า จงรักษาวันสะบาโตของเราไว้ เพราะนี่จะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับพวกเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า โอเค จนถึงตอนนี้ก็ชัดเจนว่าโมเสสและศาสดาพยากรณ์ทุกคนที่มาหลังท่านในพันธสัญญาเดิม ตลอดจนถึงสมัยพระเยซูผู้เสด็จมา เพื่อทำให้คำของผู้เผยพระวจนะและธรรมบัญญัตินั้นสำเร็จ ศาสดาทุกท่านได้ถือวันสะบาโต วันสะบาโตที่นี่คือวันไหน วันเสาร์ ในพระคริสต์เราก็ถือวันนี้แล้ว คือว่าเพื่อนมุสลิมของผมมักจะบ่นว่าทำไมคริสเตียนถึงไม่ถือวันสะบาโต เราถือนะครับ เราถือวันนี้แล้ว ในพระคริสต์เราเฉลิมฉลองวันแรกของการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ในวันอาทิตย์ โอเค ต้องแยกแยะระหว่างการละเมิดบัญญัตินี้กับการถือวันสะบาโตนะครับ เราได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติในพระคริสต์ครบถ้วนแล้ว พระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติ ดังที่โรมบทที่ 10 ข้อ 1 ถึง 4 กล่าวไว้ โดยเฉพาะในข้อ 4 ดังนั้นเราจึงต้องเข้าใจว่า คริสเตียน สาวกของพระเยซูเช่นผมเอง เราไม่เคยละเมิดธรรมบัญญัติใดๆ เพราะว่าในพระคริสต์เราได้ปฏิบัติตามกฎของโมเสสครบถ้วนแล้ว เราได้ทำตามทุกข้อที่ควรทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระเยซูทรงเป็นเครื่องบูชาของเรา ครั้งเดียวและตลอดไป พระองค์คือผู้ที่มาทำทุกอย่างเพื่อเรา พระองค์ทำสำเร็จแล้ว ถ้าคุณติดตามพระเยซู พระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต เราเป็นทางนั้นสู่สวรรค์นะครับ เป็นความจริง และเป็นชีวิต คุณจะได้รับชีวิตนิรันดร์โดยการทำอะไร ด้วยการทำทุกอย่างที่ต้องทำ พระเยซูเคยบอกฟาริสีคนหนึ่งเกี่ยวกับบทบัญญัติ ให้ทำตามนั้นแล้วจะมีชีวิตอยู่ คือคุณจะไม่ต้องการพระองค์ ถ้าประพฤติตามธรรมบัญญัติของโมเสสได้ครบถ้วนสมบูรณ์ โดยไม่ละเมิด ใครสามารถทำได้ ไม่มีใครครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีการถวายเครื่องบูชานองเลือดจึงเป็นส่วนหนึ่งของระบบการบูชา ทำไม เพราะคนจะทำบาปเรื่อยๆ ต้องถวายเครื่องบูชาในตอนเช้าและตอนบ่าย และในช่วงพิธีการเฉพาะต่างๆ และในวันลบมลทินของคนทั้งชาติเป็นต้น พระเยซูเสด็จมาสิ้นพระชนเพื่อเรา และพระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จตามข้อกำหนดครบถ้วน ครั้งเดียวเป็นพอ ความหมายตามหนังสือฮีบรูที่กล่าวไว้ก็คือ ในพระคริสต์จะไม่จำเป็นต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วมูฮัมหมัดล่ะ มูฮัมหมัดล่ะ จริงๆ แล้วมูฮัมหมัดประณามตัวเอง เพราะในอัลกุรอานเขายอมรับว่าเรื่องนี้จำเป็นสำหรับชาวยิว ดูตัวอย่าง ในอัลกุรอานซูเราะห์ที่ 4 โองการที่ 154 มีข้อความว่า คือนี่เขาว่าอัลลอฮ์ตรัสนะครับ และเราได้ยกภูเขาอัตตูขึ้นเหนือพวกเขาเพื่อให้ได้มา ซึ่งสัญญาของพวกเขาและเราได้กล่าวแก่พวกเขาว่าจงเข้าประตูนั้นไป โดยโน้มศีรษะลงและเราได้กล่าวแก่พวกเขาว่าจงอย่าได้ละเมิดในวันสะบาโต อันที่จริงอัลกุรอานกำลังพาดพิงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเขาซีนาย ก่อนหน้านี้ในซูเราะห์ก่อนหน้านี้ผมควรพูดว่าในอัลกุรอานที่เราอ่านกันวันนี้ ผมไม่ได้คิดตามลำดับเวลาเขียนของแต่ละซูเราะห์นะครับ แต่ก่อนหน้าซูเราะห์นี้ในซูเราะห์2โองการ 65 มีข้อความดังต่อไปนี้ และแน่นอนพวกเจ้ารู้กันแล้วถึงบรรดาผู้ที่อยู่ในพวกของเจ้า ในพวกของเจ้าตรงนี้หมายถึงชาวยิว ที่ได้ละเมิดในวันสะบาโต แล้วทำไมมันถึงสำคัญ อัลกุรอานยอมรับการอพยพของอิสราเอล คืออัลกุรอานรับทราบเหตุการณ์ดังกล่าว ที่พระเจ้าทรงประทานพระบัญญัติ10ประการ อัลกุรอานยอมรับว่ามีวันสะบาโต ชาวยิวจะต้องถือวันสะบาโต อัลกุรอานยอมรับว่าชาวยิวบางคนละเมิดวันสะบาโต พี่น้องมุสลิมจะอ้างว่ามูฮัมหมัดเป็นศาสดาพยากรณ์เหมือนโมเสส แล้วทำไมเล่า มูฮัมหมัดจึงไม่ถือวันสะบาโตอย่างเคร่งครัด ลองมาดูสิ่งที่หะดีษกล่าวไว้ เล่าโดยอบูฮุไร นี่อ่านจากซอฮีบุคอรี คือซอฮีบุคอรีหนังสือที่ 2 เล่ม 13 หะดีษที่ 1 และหะดีษที่ 21 เช่นกัน กล่าวไว้ดังนี้ บรรยายโดยอบูฮุราว่า ฉันได้ยินศาสดาของอัลเลาะห์หมายถึงคำพูดของมูฮัมหมัด เราตรงนี้หมายถึงชาวมุสลิม เป็นกลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มที่มาภายหลังชาวยิวและคริสเตียน แต่เราจะเป็นผู้นำที่สุดในวันฟื้นคืนชีพ เห็นไหมครับ เราจะเป็นกลุ่มแรกในวันฟื้นคืนชีพ ที่จะถูกตัดสิน และส่งขึ้นสวรรค์หรือถูกพิพากษา มุสลิมบางคน อย่างที่เห็นได้ชัด อัลกุรอานระบุว่าเขาอาจถูกลงโทษในไฟนรก คือมูฮัมหมัดกล่าวไว้ว่า มุสลิมจะเป็นคนกลุ่มแรก ลองดูเหตุผลของเขาซิ ลองดูเหตุผลของมูฮัมหมัด คือเป็นวิธีพยายามแต่งเรื่องแบบคลาสสิกของมูฮัมหมัด ประกอบเรื่องไปเรื่อยๆ โอเคนี่คือสิ่งที่บอกไว้ พวกเราจะเป็นกลุ่มแรกในวันฟื้นคืนชีพ ถึงแม้ว่าชาติก่อนๆ ชาติที่มาก่อนเราได้รับพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้าเรา โอเค และนี่คือวันของพวกเขา วันศุกร์ เป็นการเฉลิมฉลอง ซึ่งเราได้สั่งไว้ให้พวกเขาถือ แต่พวกเขาก็ผัดวัน อัลเลาะห์จึงได้ประทานคำแนะนำแก่เราสำหรับเรื่องนี้ หมายถึงวันศุกร์และอื่นๆทั้งหมด คนอื่นจะมาหลังเรา ด้วยเหตุนี้วันศุกร์จึงเป็นวันของเรา นั่นคือวันแรก ก่อนวันไหน ก่อนวันเสาร์ และก่อนวันอาทิตย์ นั่นคือสิ่งที่เขาพูด พรุ่งนี้วันศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิว หมายถึงวันเสาร์และของคริสเตียนวันมะรืนหมายถึงวันอาทิตย์ เหตุผลของมูฮัมหมัดก็คือ เราจะเป็นคนกลุ่มแรก ดังนั้นเราจึงได้วันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถือเป็นวันสำคัญเหนือวันศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ซึ่งหมายถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ ไม่มีตอนไหนที่มูฮัมหมัดบ่นว่าคริสเตียนใช้วันอาทิตย์ สิ่งที่เขามุ่งเน้นก็คือชาวมุสลิมนำหน้าชาวยิว และนำหน้าคริสเตียน และที่นี่คุณเริ่มเห็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นข้อเท็จจริงที่ว่ามูฮัมหมัดเองก็ไม่ได้ถือวันสะบาโต นั่นเป็นเหตุที่ผมอยากถามคำถามแบบนี้ในโพสต์ของผม พูดง่ายๆ เพราะผมอยากจะแสดงให้คุณเห็น และพิสูจน์ให้คุณเห็นโดยไม่ต้องสงสัยเลย ว่ามูฮัมหมัดไม่สามารถเป็นศาสดาเหมือนโมเสสได้ พบกันในคำถามต่อไป ขอให้มีความสุขในวันนี้